สาวสวยหุ่นเป๊ะอย่างสาวแจมเนโกะจัมชวนไปทานของอร่อยๆซะด้วย ว้าวเลิศอะ
เป็นนักร้องสาวหน้าใสที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนสำหรับสาวแจมเนโกจัมแม่ต้องบอกว่าเห็นสาวแจมตัวเล็กหุ่นดีแบบนี้แต่จริงๆแล้วเจ้าตัวชื่นชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจอย่างวันนี้ก็ขอฉายเดี่ยวมากินอาหารญี่ปุ่นที่ร้านไซจิที่เอ็มควอเทียชั้นเจ็ดค่ะ
ปกติแล้วนะคะ แจมก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องไปสรรหาร้านอร่อยๆมาทานอยู่เป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็ไม่ลืมค่ะ ที่จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาปาร์ตี้กินอาหารกันแบบจัดหนักเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาคนเดียวค่ะ มาทานอาหารร้านญี่ปุ่นที่ไซจิค่ะ ก็จะมีไข่ออนเซ็นนะคะ แล้วก็มีชิราเมง แล้วก็เป็นซูชิหน้าต่างๆด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแจมจะพาเพื่อนๆดาวกระจายนะคะ มาอร่อยพร้อมๆกันกับแจมค่ะ อื้อหืออิ่มมาก ๆ เลยค่ะ เรียกว่ามื้อนี้เนี่ยนะคะ enjoy eating สุด ๆ เลยค่ะ แต่ถึงแจมจะทานเยอะจัดหนักแบบนี้นะคะ แจมก็ไม่กลัวอ้วนค่ะ เพราะว่าแจมมีตัวช่วยดี ๆ นะคะ อย่างชามะนาวชงดื่มค่ะ ที่มีส่วนผสมหลักถึง สิบเอ็ด ชนิด เป็นตัวช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินที่ร่างกายไม่ต้องการ แค่นี้นะคะ แจมก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องรูปร่าง แถมยังสนุกสนานกับการทานอาหารอีกด้วยค่ะ
เคล็ดลับรูปร่างดีของสาวแจมน่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ สนับสนุนโดยชิเรรุชามะนาว